โปรดรับสายจากจิตวิญญาณของเธอ จิตวิญญาณของเธอเรียกร้องให้เธอทำอะไร เส้นทางชีวิตของเธอได้รับการนำทางจากสวรรค์ เธอถูกเรียกให้ตอบรับการเรียกของจิตวิญญาณของเธอ มันอาจดูน่ากลัว อาจดูไม่สมเหตุสมผล แต่หากเธอเชื่อในความปรารถนาของจิตวิญญาณเธอแล้วล่ะก็ เธอจะมีชีวิตที่ก้าวล้ำเกินกว่าที่จิตใจของเธอจะจินตนาการได้ การตอบรับการเรียกของจิตวิญญาณของเธอไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่เป็นการเกิดขึ้นตลอดทุกช่วงชีวิต ราวกับเป็นการเต้นระบำร่ายรำเบาๆตลอดชีวิตของเธอ ลึกๆลงไปแล้ว เธอรู้ดีอยู่แล้วว่าเธอต้องการอะไร และอะไรเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณเธอโหยหา และไม่ว่าเธอจะได้รับการเรียกให้ทำอะไร นั่นคือการเรียกของจิตวิญญาณของเธอ อย่าคิดมาก อย่ารอการอนุญาต เพียงพูดคำว่าใช่ คนส่วนใหญ่กำลังรอแผนทีละขั้นตอนก่อนที่จะเริ่มก้าวแรก แต่สัญชาตญาณนำทางภายในไม่ได้ทำงานเช่นนั้น เธอต้องใช้ความศรัทธาและความกล้าหาญเพื่อรับสายจากจิตวิญญาณของเธอ และนั่นคือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมทำกัน แต่เธอไม่ใช่คนส่วนใหญ่ เธอมาถูกทางแล้วที่จะรับสายจากจิตวิญญาณของเธอ ในเวลานี้เธอไม่จำเป็นต้องรู้แผนการทั้งหมด เธอไม่จำเป็นต้องรู้ด้วยซ้ำว่ามันกำลังนำทางเธอไปสู่จุดไหน เธอเพียงแค่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ไม่เคยมีใครมีแผนที่ที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีปลายทางที่สิ้นสุด ไม่มีวิธีที่ถูกหรือผิด และเธอก็ไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเธอด้วย บางครั้งยิ่งเรามีความต้านทานมากขึ้นในการตอบรับการเรียกของจิตวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ก็ยิ่งมีความสำคัญต่อการเติบโตของจิตวิญญาณของเรามากขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นโปรดรับสายจากจิตวิญญาณของเธอ จิตวิญญาณของเธอเรียกร้องให้เธอทำอะไร ทำตอนนี้เลย ด้วยความรักจากจักรวาลเอง